นี่คือ LIVE TV คุณกำลังชม Football Plus
สวัสดีครับ ผมสุธี สุขสมกิจครับ อยู่เมืองนอกมานานนะฮะก็ประมาณสิบปีแล้วแหละจะมาดูว่าวันนี้ชีวิตประจำวันผมว่าเป็นยังไง You love me? Big one or small one?
นี่นะ นี่ swimming
Swimming pool. นี่นี่มาก่อนเลยไปดิ ไม่ยอม ไม่ยอม ใช่ไหมลูก นี่ดาวซัลโวสองปีซ้อนเลยเหมือนอานนท์สังสาน้อยเขาได้เหมือนกันโอ๊ยไม่สิเก่งกว่าอานนท์เขาอายุเท่าไหร่นะตอนนั้นตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ ตอนนี้น่าจะมาสักยี่ยี่ห้ายี่หก ตอนนั้นผมได้ดาวซัลโวผมได้ตอนอายุสิบเก้ายี่สิบเองเออเก่งกว่าเยอะเลยยังเด็กเลยได้ดูดิ หลักๆก็จะมีตอนที่ผมเล่น ก็จะมีเสื้อ กสิกรไทยตอนเล่นตอนนั้นเล่นอยู่กับสโมสรแรกที่ประเทศไทยนะครับตอนนี้ใส่เบอร์ยี่สิบปีสองพันหนึ่ง นี่ สองพันหนึ่งผมเล่นให้กับนี่เลย ตันจงบาก้าปีสองพันหนึ่งตอนผมไปเล่นใส่เบอร์เก้าสโมสรโฮมยูไนเต็ดสังเกตจะเป็นสีแดง ดีลาล่าใช่ นะครับ เบอร์ ยี่สิบเหมือนกันคือแล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นเทมนิสโลเวอร์ ปีสองพันเจ็ด สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันเก้านี่ครับใส่เบอร์สิบสี่รีซอร์ ใช่แล้วก็ จากนั้นเสร็จปุ๊บจากตันจงเราก็จะหนีไปเที่ยว เมลเบิร์นวิกตอรี่ครับ
นี่ล่าสุด
ใช่เมลเบิร์นวิกตอรี่นะฮะแล้วก็ เบอร์ยี่สิบเจ็ดนอกการครับ นี่ครับมีมีมีชื่อลูกชายเปล่าเป็นลีโอเบียนะแต่ชื่อลูกลูกชายชื่อลีโอ ล่าสุดก็จะเป็น
ที่เป็นข่าวครับ
ที่เป็นข่าวนี่เลยครับเป็นข่าวครับ จริงๆผมผมแฟนแมนยูแต่ว่าว่าทำไมถึงต้องแลกแลกเสื้อคู่คู่คู่ต่อสู้มาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อที่แลกมาเนี่ยเพราะว่าเฟอร์นันโดตอเรสคือเราชื่นชอบเขาโดยโดยการส่วนตัวแล้วก็คือเราศรัทธาเขานะผมศรัทธาคนเก่ง
ซึ่งถึงทุกวันนี้ครับหลายต่อหลายคนคงอยากทราบว่าลีซอตะโกนคำว่าอะไร วันนี้ครับเรามีคำตอบมาแล้วครับจากปากคนที่อยู่ใกล้กับธีรเทพมากที่สุด ก็คือสุธี สุขสมกิจคนนี้นี่เองครับ ไปฟังกันดูว่าลีซอพูดคำว่าอะไรครับ สุธีนี่อยู่ใกล้ลีซอมากที่สุดวันนั้นลีซอพูดคำว่าอะไรครับ
รีซอร์ตะโกนแมนยูรีซอร์ตะโกนแมนยู ก็คือโดยธรรมชาติแล้วก็จะไปออกรอบกันว่างๆนะฮะก็ติดตามได้เลยครับจะเชิญเลยครับครับผม ถึงสังเวียนและสนามกอล์ฟนะครับก็นี่เลยแท่นทีออฟหลุมหนึ่งพาห้าก็ขอแนะนำแขกรับเชิญโค้ชแล้วก็ศัตรูด้วยครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็พี่ง้วนสุรชัยจตุรพัฒนพงศ์ครับตอนนี้ก็เป็นโค้ชสโมสรบางกอก กล๊าส เอฟ ซี ครับผม
วันนี้ก็นานๆเจอกันทีนะน้องรับน้องเขาหน่อยก็พยายามกินทุกหลุม
นะครับ โอ้โห โอ้ย ขอขออีกทีได้ไหมอ่ะ เออผมขออีกทีนะครับเลยสามเดือนสามเดือนขออีกทีนึง มีลูกป่ะน้องเอาลูกอะไรมาก่อนก็ได้ ดูจากลายแล้วรู้สึกว่ายากไปหมดเลยมันมันไม่ง่ายเหมือนเล่นบอลเลยเนาะคือถ้ามันทำชิ่งวันทูแล้วเข้าไปยิงประตูได้คงจะดี เลี้ยว เลี้ยว
Girl, turn me up and let me come through your speakers, blow the sound out of your tweeters. Cause baby girl, this is the music for love. Shy, don't be scared, just let the bassline hit you. Boom, boom, all up in your
สถานการณ์มาเป็นของเราแล้วเพราะว่าตกน้ำแล้วครับเราซ้ำครับซ้ำครับซ้ำแรงๆครับ เอออ่อยวะเนาะ ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เล่นฟุตบอลจริงๆจังไปเลยถ้าใครคิดว่าตัวเองอ่ะมีมีความเชื่อในทางเนี้ยคนเราทำอะไรมันต้องต้องมีความเชื่อตัวเองก่อนแล้วถ้าเล่นฟุตบอลมาทางเนี้ยคิดว่าเรามามาลุ่งอ่ะขอให้แบบเชื่อในสิ่งนั้นแล้วก็ทำฝันตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนทุกวันนี้ผมทำความฝันตัวเองได้แล้วแล้วผมถือว่าผมมีประสบความมีประสบความสำเร็จในในจุดจุดหนึ่งนะฮะอาจจะไม่เด่นดังเหมือนแบบพี่ซิโก้หรือว่าพี่ปีพงษ์สมัยก่อนอะไรเงี้ยแต่ถือว่าตรงตรงจุดจุดเนี้ยผมว่าคิดว่าผมว่ามีประสบประสบความสำเร็จมากพอแล้วนะฮะ